หลวงปู่ทวดไม่ใช่เพียงแค่พระอริยสงฆ์ในประวัติศาสตร์ แต่คือร่มโพร่มไทรแห่งศรัทธา ที่ชาวไทยนับถือกันมาแต่โบราณ แม้เพียงได้ยินชื่อ ใจก็รู้สึกมั่นคงปลอดภัย ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 400 ปี สมัยกรุงศรีอยุธยายังรุ่งเรือง บ้านเมืองเกิดโรคหาระบาด ผู้คนล้มตายกันเป็นเบื่อ สมัยนั้นไม่มีหมอ ไม่มียา ไม่มีโรงพยาบาล มีเพียงศรัทธาที่ผู้คนพอจะยึดไว้ได้ นายหลวงทรงระลึกถึงหลวงปู่ทวด พระผู้ทรงธรรม จึงโปรดให้นิมนต์เข้าเฝ้า หลวงปู่ท่านไม่ได้ถือศีลเพื่อตนเองเท่านั้น แต่ท่านยกขันเพื่อแผ่เมตตาให้แก่คนทั้งเมือง ทำน้ำพระพุทธมนต์พระพรหมผู้คนด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย และดวงแก้ววิเศษที่ท่านอธิษฐานขึ้นมา ไม่นานนัก โรคก็สงบลงอย่างอัศจรรย์ จากเหตุการณ์นั้น พระเจ้าอยู่หัวทรงเลื่อนสมณศักดิ์ถวายพระนามว่า พระสังฆราชคุรุปาจารย์ พร้อมรับสั่งว่า หากสมเด็จเจ้าประสงค์สิ่งใด หรือจะบูรณะวัดวาอารามใดๆ ข้าพระเจ้าจะอุปถัมภ์ทุกประการ พระคุณธรรมของหลวงปู่ไม่ใช่เพียงพลังอัศจรรย์ แต่เป็นแบบอย่างแห่งความเมตตา กล้าหาญและเสียสละ พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา เป็นคำสั้นๆแต่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ชาวบ้านนับถือสืบกันมา สวดก่อนออกเดินทางเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ให้ภยันตรายใดกล้ำกรายถึง คำแปล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชคซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า ผู้ที่บูชาหลวงปู่ต้องเป็นผู้ประพฤติดี ปฏิบัติดี ทำมาหากินสุจริต แล้วอานุภาพของคาถาจะยิ่งคุ้มครองได้อย่างแท้จริง โยมเอ๋ย หลวงปู่ทวดท่านเปรียบเหมือนแสงตะวันกลางใจคน ยามท้อให้พลัง ยามกลัวให้กล้า ยามหลงทางให้ทางสว่าง ก่อนออกจากบ้าน ให้ตั้งใจสวดคาถานี้สักจบสองจบ ไม่ต้องมาก ขอแค่ตั้งใจ แล้วจะรู้ว่าศรัทธาไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ที่ปลายลิ้น คำว่า นะโม ถ้าอยากฟังบทสวดพร้อมเสียงสงบ หลวงตาขอแนะนำ YouTube ช่องบทสวดมนต์พลิกชีวิต เปิดฟังตอนเช้าๆ หรือก่อนออกจากบ้าน ให้เสียงสวดเป็นเกราะแห่งใจ ให้บุญเป็นแสงนำทางชีวิตทุกวัน ขอให้ทุกท่านได้รับอานุภาพแห่งหลวงปู่ทวด เจริญด้วยศรัทธาความปลอดภัยและความสุขทุกประการ สาธุ สาธุ สาธุ